นี่คือไข่ผำจ้ะทุกคน อาหารพื้นบ้าน แซ่บๆ แกงแซ่บๆเลยล่ะจ้ะทุกคน แกงใส่หมู แกงใส่หนัง หนังวัวหนังหมูก็ได้นะจ๊ะเนาะ แซ่บ เป็นพืชตัวเล็กๆ ละเอียดยิบเลย แต่เวลาแกงนี่แซ่บหลาย เดี๋ยวเรามาลองกินกันทุกคน ใครเคยกิน เม่นมาบอกป้ายาได้เด้อจ้า เป็นหมู่กัน <laughs>